สวัสดีค่ะพบกับเม้งแดงชาแนลนะคะ พี่น้องคะโอ้ยคันตา มื้อนี้กะ พามาหาสะเดาคือเก่าค่ะพี่น้อง บ่าวเหม่งอยู่เทิงกงใหม่เพิ่นเด้อจ้าพี่น้องคะมาเป็นกำลังใจให้ด้วยแรงกับบ่าวเหม่งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ได้ ปุ๋ยหนึ่งละค่ะแล้วก็เอาไปไว้อยู่บ้านอีก2ถุงเนาะค่ะให้ป่าเพิ่นเด็ดให้ค่ะ บ่าวเหม่งกำลังขึ้นลงจ้ะ กำลังบิดอยู่พูนบ่าวเหม่งอยู่เทิงกงใหม่เพิ่นเด้อจ้ะ กงนี้ดอกงามแห้งจ้ะพี่น้อง บ่าวเหม่งกำลังขึ้นอยู่ มาจ้าเก็บสะเดากันจ้ะ ดอกงามเลยจ้ะนี่โอ้ย เก็บสะเดากันจ้า เจ้าลาเป็ดบ่าวเหม่งว่า นี่จ้ะ สวยงาม ผมอำลำ จ้างามๆเลย พี่น้องจ้า ผักสะเดาเด้อจ้านี่ สวยงามตามท้องเรื่องป้า เก็บน้ำกันต่อจ้าพี่น้อง ค่ะ อันนี้คือที่ลิมาแล้วเนาะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะก็หลายเติบจ้าพี่น้องนี่ กล่องใหญ่ๆเลยจ้า อันนี้เดี๋ยวหนูแดงสิมาหลิเอามาหลิอยู่บ้านกะ2ถุงปุ๋ยเนาะค่ะ นี่ค่ะ มาจ้ามาหลิซอยกันกับหนูแดงจ้า มาจ้ามาหลิใบที่เอามาเนาะค่ะ อันนี้เอามาหลิอยู่บ้านเนาะค่ะ หลิใบสะเดา ช่วงนี้ก็ฮะ ผักสะเดาไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
บ่ได้ออกไปหาอยากหากิน
ไม่ได้ออกไปหาอยากหากินยังเลย
หาเงินก่อนครับผม
หาตังก่อน หาตังพ่อได้ให้ลูกไปโรงเรียนก่อนเนาะจ้า
ค่าขนมเด็กหน่อย หาค่าน้ำมันพร้อม
หาค่าน้ำมัน
<laughs> ผมมีเงินเติมน้ำมัน
ก็งามอยู่ได้ในกรงนี่เฮาบ่หมดเลย เดี๋ยว
มันแยงตาดิ
นั่นนะ
มันเหลือง
หมายถึงว่ามื้ออื่นมันก็พอไปเอาอยู่เด้
ไปซ้ำว่าไดอยู่ มันหันอีกทางหนึ่งเนาะ
ต้องไปเอาแต่เช้า
แต่ถ้าผุนน่ะมันผุ ก็มีตัวผุตัวบ่ผุกัน
ถ้ามันพอได้มันก็พอได้อยู่
ใกล้สิหมดละ
เริ่มบานเมื่อละค่ะ ว่าจังไหนลูก เออ หุงข้าวเลย มาค่ะ ได้เวลามัดแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ มืดค่ำลงมาแล้วก็มามัดกันจ้า แกะใบออกแล้วเรียบร้อยจ้า มามัดกันจ้าที่นี่ โอ้ย หลายแฮงค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิจักทุ่มเนาะค่ะ มีแต่กองผักกะเดาเลยจ้า ละลานตาแฮง มาจ้า มาซอยหนูแดงมัดผักกะเดากันจ้า มาจ้า มามัดผักกะเดากันจ้า หืม
เบียร์ขวด เออ
คันเวลาจ้ะ เบิ่ง ลูกชายหรือลูกสาวพุ้น กำลังสิอยากเต้นวันเด็ก โอ้ย ลูกชายข่อย ลูกชายข่อยคือเป็นแนวนี้ มาจ้า มามัดผักกะเดากันเนาะจ้ะ คันเวลาบางหนึ่งนี่ ลูกชายจักลูกชายจักลูกสาวบ่เต้นอยู่ดอดดอดดอด จ้า งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง มา มัดกันจ้า จับมาแล้วก็เอ็ดเป็นกำๆ เนาะค่ะ เรียงให้มันงามๆ ค่ะ เรียงให้มันสวยๆ ค่ะ เรียงจังซี่ละค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ได้กำแล้วก็สับค่ะ ตัดจังซี่เนาะค่ะ ตัดให้ได้ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็เรียงๆ ใส่อีกจักหน่อยค่ะ ยังบ่ทันเต็มกำดีปานใด นี่ค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ นี่ค่ะ ให้ได้ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง 5 บาทเด้อค่ะนี่แบบนี้ บ่แพงค่ะ มา จับอีกค่ะ แล้วก็มาเอาอัน ก้านเพิ่นสิน้อยเนาะค่ะ เอามาปนกับก้านใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เนี่ยก้านผักกะเดาเพิ่นสิบ่คือกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะก้านของเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้จะก้านใหญ่ อันนี้จะน้อยค่ะ เอามาผสมกันค่ะ ค่ะ พอได้ค่าลูกไปโรงเหลาโรงเรียนนะคะ พี่น้องคะ ช่วงนี้เนาะค่ะ นี่ละค่ะ กำใหญ่ๆ สีเลยจ้า กำประมาณนี้ละค่ะ งามๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาลุ้นนำกันว่าหนูแดงสิเฮ็ดเสร็จจักทุ่มเนาะค่ะพี่น้องคะ มาจ้า จ้า อันนี้คืออันที่มัดแล้วเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ 100 เนาะค่ะ กล่องนี้ 100 กรัมเนาะค่ะ ที่มัดเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เหลือที่ยังมัดบ่ทันแล้วอีก เติบหนึ่งอยู่จ้า ราตรีนี้อีกยาวไกล ทันแล้วง่ายค่ะพี่น้อง มาจ้า มาลุ้นใส่กันเนาะค่ะ ว่าหนูแดงสิแล้วจักทุ่มจักยามค่ะ เมื่อยแท้เด้พี่น้องค่ะ เพื่อจะได้เงินแต่ละบาทของเขาเนาะค่ะ ต้องทำงานถึงจะได้เงิน
สู้
ๆ สู้ๆจ้า ค่ะ เสร็จแล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ กล่องนี่เนาะค่ะ เรียงไว้จั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำคลุมไว้เนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเข้าไปรับชมคลิปให้หนูแดงแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ๆ ครับ